ใครที่อยากให้เลือดดีขึ้น เลือดดีขึ้นนะคะ การเผาผลาญเก่งขึ้น ทำแค่ 4 วิธีนี้ 1 ตื่นเช้า คุณเชอรี่ตื่นเช้าหรือยัง 2 กินอาหารเช้า ที่มีประโยชน์ ช่องเราไม่ยากไปร้านข้าวราดแกง มีขายทุกอย่าง บ้านเราโชคดีมาก ข้าวราดแกงราคาไม่แพง ทุกวันนี้หมอกินแต่ข้าวราดแกงกับข้าวมันไก่สลับกัน ทำไมต้องให้กินอาหารที่มีประโยชน์ก่อนในมื้อแรก เพราะว่ามันเป็นการเปิดมื้อ แล้วจะทำให้เราอิ่มนาน เราจะไม่หิวโหยหาอาหารในมื้อเช้าที่เรากินอิ่มแล้ว สมองมันจะไม่คิดเรื่องกินแล้ว เพราะว่าฉันรู้สึกเมื่อเช้านี้ฉันกินแบบเยอะเกินไปแหละอะไรเงี้ย แล้วเราจะใช้พลังงาน พอเราตอนที่เราหยุดกินเนี่ย ม้ามทำงาน ม้ามจะผลิตเลือด ม้ามจะผลิตเลือดให้คุณเชอรี่ แค่คุณเชอรี่ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าที่มีประโยชน์แล้วหยุดกิน เลือดจะมา ระบบเผาผลาญจะดี อันนี้คือตื่นเช้าใช่ไหม แล้วก็กิน กินเสร็จแล้ว ระหว่างวันไม่ให้กินนะ ระหว่างวันไม่ให้กิน กินได้แต่น้ำเปล่า ข้อ 4 ก็คือนอน นอนให้พอ การนอนคือการฟื้นฟูเลือดและเผาผลาญ ฟื้นฟูเลือดและเผาผลาญ คุณเชอรี่ทำแค่ 4 ข้อนี้ มื้อไหนที่กินเนื้อสัตว์เยอะเกินไปให้ทานฮอนทอน เขาจะไปช่วยย่อยเนื้อสัตว์ทำให้เราไม่จุกเสียดแน่นท้อง แล้วเอาเสมหะจากเนื้อสัตว์เนี่ยออกไปไม่ให้กองอยู่ในเลือด มื้อไหนที่เราทานแป้งเยอะเกินไป ให้ทานชาบักวีท บักวีทจะช่วยย่อยแป้งเราน้ำตาลออกจากหลอดเลือด อันนี้คือจะไปช่วยระบบเผาผลาญของเราได้เบาๆ หลังมื้ออาหารทุกมื้อไปเดินได้ ไปเดินเล่นได้นะคะ ในแต่ละวันให้สร้างกล้ามเนื้อ อาจจะมีตัวช่วยเผาผลาญนะ